กับในส่วนของตัว Honor 200 lite นะครับ มีตัว เมจิก แคปซูล นะครับ เวลาเราบันทึกเสียงต่างๆนะครับ ในแอปบันทึกเสียงนะครับ ก็จะมีบอกในส่วนของเวลา ในการบันทึกเสียงนะครับ ก็เป็นการ บอกแอนิเมชันต่างๆนะครับ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานสำหรับ หลายคนกดบันทึกเสียงแล้วก็ กลับมาสู่หน้าหลักหน้าการนี้นะครับปกติหน้าบันทึกเสียงก็อยู่ในเครื่องมือนะครับ ตัวบันทึกเสียงก็คือเครื่องบันทึกเสียงตัวนี้นะครับ เมื่อเราแตะแล้วก็กลับมาอยู่หน้าหลัก ตัว เมจิก แคปซูล ก็จะแสดง เวลาของการบันทึกเสียงนะครับ เมื่อเราแตะที่ตัว เมจิก แคปซูล นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการบันทึกแล้วก็ให้เรากดหยุด ว่า บันทึกต่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นการหยุด ชั่วคราวนะครับ หากเราต้องการบันทึกต่อก็กดบันทึกต่อได้นะครับ กดบันทึกต่อได้เลยนะครับ หรือว่าเราต้องการเสร็จสิ้นการบันทึกนะครับ ก็แตะเสร็จสิ้นการบันทึกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวการบันทึกก็จะ เข้าไปบันทึก อยู่ในไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาแสดงในเครื่องบันทึกเสียงนะครับ ก็น่าสนใจสำหรับตัว เมจิก แคปซูล นะครับ สะดวกใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ Honor 200 lite ก็ลองดูนะครับ หรือว่า รุ่นอื่นที่มี เมจิก แคปซูล ก็สามารถใช้ได้ เช่นเดียวกันนะครับ หากใครสนใจตัว Honor 200 lite นะครับ ก็ดูในตะกร้าที่ขึ้นอยู่ใน วิดีโอตัวนี้หรือว่าใน description รายละเอียด วิดีโอก็มีให้เพื่อนเข้าไปจับ กันนะครับ